หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ราชินีเมดูซ่าได้มาที่เมืองทะเลทรายหินดำเมื่อครึ่งปีก่อนนะคะ นางอาจจะมาเพราะเปลวไฟที่แท้จริงก็ได้ หากราชินีเมดูซ่ามาที่นี่ แสดงว่าเปลวไฟที่แท้จริงก็ต้องอยู่ที่นี่สินะ แต่มันก็คงไม่เหลือสิ่งใดให้แก่ข้าแล้วสิ นางมาที่นี่เมื่อนานมาแล้ว นางคงไม่ทิ้งเปลวไฟที่แท้จริงไว้ให้ข้าหรอกนะ จริงไหม น้องสามเจ้าอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบเช่นนั้นสิ ยังไงเราก็ออกตามหามันก่อนก็ได้ นายน้อยเสยเยี่ยนคะ ตอนที่ราชินีเมดูซ่าออกมานางดูบาดเจ็บเป็นอย่างมากเลยนะคะ ข้าคิดว่านางคงยังไม่ได้มันไปหรอกค่ะ ข้าก็คิดเช่นนั้น เปลวไฟที่แท้จริงน่ะ ใช่ว่าทุกคนจะครอบครองมันได้โดยง่ายหรอกนะ เมื่อหวนนึกถึงวันวานที่ข้าได้มันมา หนทางของข้ามันช่างลำบากยิ่งกว่าเจ้าเสียอีกนะ ชิ ข้าไม่สนสิ่งใดแล้ว ในเมื่อข้าเลือกหนทางแบบนี้มันก็ต้องลำบากอยู่แล้วสิ งั้นข้าก็ขอลองดูมาสักตั้ง แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตของข้า พวกเราไปกันเลย พวกท่านข้าพบแผนที่ที่จะไปหาเปลวไฟที่แท้จริงได้แล้วครับ
ที่เจ้ากล่าวมามันจริงนะสินะ
ข้าได้ยินมันมาจากหัวหน้าค่ายเลยครับ เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยว่าข้อมูลของข้าไม่ผิดแน่นอน โปรดตรวจสอบได้เลยครับ พวกเขากำลังจะออกเดินทาง ข้าจึงรีบนำข่าวนี้มาให้รายงานให้แก่พวกท่านครับ พวกท่านอย่าลืมจ่ายตามที่พวกเราตกลงกันไว้นะครับ
ได้เลยข้าจะเผามันไปให้เจ้านะ
ท่านจะเผามันทำไมกันครับ
นำร่างของมันไปโยนนอกเมือง มันจะได้ถูกคิดว่าเป็นมนุษย์งูสังหาร
นายน้อยเสี่ยวเยี่ยนแถวนี้นี่แหละค่ะ 24 กิโลจากเมืองหินดำ เอ้ยแถวนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ ไม่เป็นไร ข้าเชื่อเจ้าอยู่แล้ว มันจะต้องอยู่แถวนี้นี่แหละ พวกเราจะลองหามันรอบๆนี้ก่อนเผื่อเจอเบาะแสอะไรก็ได้ ทุกท่านโปรดฟังข้า เราจะลองหารอบๆนี้ก่อน หากมีผู้ใดเจอร่องรอยอะไรก็ตามให้รีบมารายงานข้าในทันทีเข้าใจใช่ไหม พี่ใหญ่ท่านพบอะไรหรือเปล่าครับ จริงสิ พี่ใหญ่มีบรรยากาศท่านไม้อยู่นี่นาให้พี่สามารถใช้รากต้นไม้เหล่านี้เพื่อดูสภาพโดยรอบบริเวณนี้ได้ ช่างน่าแปลก ที่ทะเลทรายแห่งนี้อุดมไปด้วยธาตุดิน ซึ่งที่แห่งนี้ก็มีพลังธาตุดินหนาแน่นเป็นพิเศษ แต่ว่าลึกลงไป 24 เมตรมันกลับเต็มไปด้วยธาตุไฟ ข้างใต้นี่เองสินะครับ พวกเรามาช่วยกันขุดตรงนี้หน่อย พี่รองแบบนั้นมันก็ช้าเกินไปนะสิ ทุกคนถอยออกไปจากบริเวณนี้ เฮ้ยน้องสามนี่คิดจะฆ่าพวกเราหรือไง ท่านพี่ข้าขอโทษช่วยข้าก่อน ทุกคนดูตรงนั้น ไอ้รูพวกนี้มันอะไรกันเนี่ย อ้ายแล้วข้าจะทำยังไงล่ะเนี่ย มันมีแต่ข้าเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นค่ะ ข้าสัมผัสได้ถึงร่องรอยราชินีเมดูซ่าผ่านไปค่ะ ทางนี้งั้นสินะ ข้าเชื่อเจ้าชิงหลิน ทุกคนทางนี้เป็นทางที่ถูกต้อง ข้างในนั้นเต็มไปด้วยอันตราย ขอข้าไปคนเดียวนะครับ พวกพี่เชิญกลับไปก่อนได้เลย ไม่ต้องรอข้า น้องสามเจ้าเก๊กท่าอะไรของเจ้าน่ะ เจ้าบังอาจมากที่มาบอกให้เรากลับไปก่อน เปลวไฟที่แท้จริงน่ะ ใครๆก็อยากจะเห็นเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งน่ะนะ พี่ว่าน้องสามก็พูดถูกนะ เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินมนุษย์งูปรากฏตัวขึ้นมาจะไม่มีใครปกป้องปากถ้ำเอา ส่วนข้าจะไปกับน้องสามเอง พี่ใหญ่มันไม่ยุติธรรมกับข้านี่นายน้อยเสือเยี่ยนได้โปรดให้ชิงหลินเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ มันอันตรายเกินไป แต่ว่าทางไปในถ้ำมันสลับซับซ้อนมากเลยนะคะ ชิงหลินต้องการแค่นำทางให้นายน้อย ชิงหลินจะไม่สร้างปัญหาให้แก่พวกท่าน ชิงหลินจะดูแลตัวเองค่ะ ที่เจ้าพูดมามันก็มีเหตุผลนะ ก็ได้ เดี๋ยวข้าจะคุ้มกันเจ้าเอง ขอบคุณค่ะนายน้อย พี่ใหญ่ พี่จะให้ข้าอยู่ตรงนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกัน หัวหน้าครับ เจ้าอยู่ด้านบนไม่ใช่หรือแล้วเจ้าบาดเจ็บได้อย่างไร แล้วคนอื่นๆล่ะ
หากเจ้ามีเวลาไปห่วงคนอื่น เจ้าควรจะห่วงตัวเองก่อนจะดีกว่านะ พวกข้ามาจากนิกายโยนหลันจะทำตามที่ข้าบอกก่อนจะดีกว่านะ หากไม่แล้วก็อย่าได้คิดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเลย
ฮะ นี่กายยนหลัน อะไรเนี่ย เราเจอทางแยกอีกแล้ว ชิงหลิน เราควรจะไปทางไหนดี ตรงกลางค่ะ เจ้านี่ช่างเหมือนเด็กเดินเรือเลยจริงเชียว แต่ว่าในนี้มันร้อนจังแฮะ น้องสามเดี๋ยวก่อน ข้างหน้ามีไปรางลึกลับ ชิงหลิน นี่มัน ราชินีเมดูซ่านายน้อยเสือเยี่ยน น้องสามจะเป็นอะไรหรือเปล่า <laughs> พี่ใหญ่ข้าไม่เป็นอะไร โอ้เพราะจิตใจของเจ้าอ่อนแอ เจ้าจึงถูกกลิ่นอายที่หลงเหลือของราชินีเมดูซ่าครอบงำเจ้า เพียงแค่กลิ่นอายที่หลงเหลืออยู่ของนางกล้าแข็งถึงเพียงนี้ นางจะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก นายน้อยมาทางนี้เร็วค่ะ โห หากใครไม่ระวังและตกลงไปคงไม่ต่างจากนรกเลยแล้วเนี่ย พี่ใหญ่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ฝากดูแลชิงหลินแทนข้าด้วย เดี๋ยวข้าจะรีบไปรีบกลับนะครับ เดี๋ยวก่อนน้องสาม นายน้อยเสือเยี่ยนอันตราย <laughs> อามิตาพุทธ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่หรือตอนหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ